อีกจ้า เก็บเลย เห็ดแกงจ้ะ นี่สูบได้แกงได้พี่น้อง งามแฮง นี่จ้ะ เครื่องตาเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีในเสาร์วันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกห้าจ้ะพี่น้อง นี่ก็มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาขึ้นภูด้วยจ้ะนี่ ตอนนี้ก็ฮอดภูเป็นที่เรียบร้อยจ้ะ ประมาณมาฮอดภูก็ประมาณสองโมงเช้านี่แหละจ้า สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเห็ดบดจ้ะว่าสิมันสิออกบ่น้อ ถ้าไปซ่อมไปเบิ่งนำกันจ้ะ ไปลุ้นนำกันว่าสิมานบ่มื้อนี้ ไปจ้า ไปเก็บเห็ดนำกันจ้า จ้า ดอกแรกของเฮาจ้ะ เป็นเห็ดแกงอยู่ด้วยจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยมันก็เอาไปได้หรอกจ้ะ นี่จ้า ค้อนที่สอง
เห็ดอ่อน
เห็ดแกงบ่ เห็ดสุป นี่จ้ะ นี่สามดอกจ้ะ นี่จ้า นี่เป็นเห็ดแกงจ้ะพี่น้อง เอาหยาให้ ตัวนี้เป็นเห็ดซุป เออ น้ำ นี่จ้ะ เบิ่งตัวนี้หมดกินเพิ่นจ้ะเห็ดซุป ติดดอกเอาได้จ้ะพี่น้อง เอาเก็บนี่ นี่จะแฟนมันถือมา เป็นเห็ดซุปแบบกำลังพอดีอู้แกงได้จ้ะนี่ ดอกบางใหญ่พี่น้อง
มีแต่หนาม
<laughs> เอาอย่างแห้งน้ำ นี่จ้ะอีกข้อนึง มันนี้เป็นเห็ดซุปเบิดเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้า แกงมันมีดอกเดียว เป็นเห็ดซุปเบิดเลยจ้ะ พุ่นเอาแต่ดอกพุ่นดอกนั้นเอาทิ้ง นี่จ้ะหลังเขียว จ้ะไปลุ้นน้ำกันอีก ลุ้นทั้งปลายจ้ะพี่น้องพูดที่จะเริ่มเห็นเห็ด เป็นเห็ดซุป จ้ะ ตัวพูดเป็นเห็ดแกงอยู่ จ้ะดอกข้างในแฟนย่างเขาไปเอาจ้ะมีดอกหนึ่งดอกเห็ดแกง จ้ะมาลุ้นขอนี้น้ำกันจ้ะพี่น้องสิมีบ่ เห็นเห็ดหยังเนาะจ้ะ จ้ะพี่น้องน่าจะเป็นเห็ดซุปแล้วจ้ะเดี๋ยวให้แฟนมาเก็บ
ที่ได้เฮ็ดแกง
จ้ะไปเบิ่งเห็ดแกงน้ำแฟนอีกก่อนจ้ะจ้ะเห็ดแกงน้ำแฟนเก็บเลย ดอกใหญ่เต็มที่แล้วจ้ะ มันลุ้นน้ำกันว่าสิมานไหมเนาะจ้ะพี่น้อง อีกจ้ะเก็บเลย เห็ดแกงจ้ะ นี่สูบได้แกงได้พี่น้อง
โอ้ย
งามแฮะ นี่จ้ะเครื่องตาเลยจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะไปลุ้นทั้งพุ่นอีกจ้ะ จะให้แฟนเก็บจ้ะ ตัวนี้เป็นเห็ดซุป นี่ก็เห็ดซุป ซุปได้แกงได้จ้ะ เป็น เป็นเห็ดหมดกินเพิ่นจ้ะแต่ว่าก็เอาไปได้ เอาไปซุปได้จ้ะพี่น้อง ไปจ้าไปลุ้นขอนมาอีกจ้าจ้างาหน่อยนึงให้แฟนเก็บ เป็นเห็ดซุปเห็ดกระด้างอ่ะจ้ะพี่น้อง เห็ดหยังก็เอาเบิดจ้ะมื้อนี้ได้มาเลย จ้าพออีกละขอนนึงจ้ะเป็นเห็ดซุปจ้ะหลังเขียวเบิด นี่จะเห็ดแสบพี่น้องเอาไปซุป เห็ดก็ได้ยินข่าวว่าออกหลายมือเลยจ้ะแต่บ่ว่างเนาะ เลยเพิ่งมาเลยซ่อมเบิ่ง ปานนั้นก็ยังมีเห็ดแกงอยู่เลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันนอกฤดูเห็ดเลยจ้ะ เป็นเห็ดหลังเขียวงาม ใส่เลย เห็ดซุปพ่อก็เอาจ้ะมานี่ เดี๋ยวเต็มตาเลยจ้ะพี่น้องทั้งเห็ดซุปเห็ดแกง เราได้ซื้อบ่มีให้เก็บเลยก็ยังมีอยู่จ้ะ จ้าไปลุ้นน้ำขอนอีกต่อไปจ้ะ จ้าเห็ดกระตาแรกของเฮาจ้ะ เดี๋ยวสิคัดแยกเห็ดจ้ะบัดนี้ เอาตัวอ่อนใส่กระตาตัวสุบก็ใส่ถุงจ้ะพี่น้อง จ้ามาพออีกละครหนึ่งจ้ะให้แฟนเก็บ เป็นเห็ดสุบอ่อนบ่
อ่อนอยู่เลยนะเห็ดอ่อนเลย
อืมแกงได้เนาะ
เห็ดแกงเลย
นี่จ้ะ
โอ้ยหมดพี่น้องเอ้ยหมด
งดงาม
เก็บแต่ได้นี่
เป็นเห็ดอ่อนเนาะ
เห็ดอ่อนนั่นเดียว
นั่นนั่นนั่นกระตา
ตัวนี้
ขอนนี่ออกหลายอยู่จ้ะ นี่จ้ะ อยู่ไปแล้ว นั่น
ใช่
นั่นไง
ไหน
น้ำด้วย
เออเออ
นี่ดอกหน่อย เดี๋ยวใส่พี่ให้น้องเบิ้งทางนี้จ้ะเดี๋ยวเด้อ นี่จ้ะตัวนี้น่าจะพ่อสุกเลย ดอกบางแง่งจ้ะ
เห็ด
เห็ดแกงตัวนี้
แกง
เดี๋ยวจ้ะพี่มาดูทั้งพี่อีก นี่ตัวนี้สิเป็นเห็ดแกงจ้ะพี่น้องแต่ว่า อยากฟอฟออยากเท่าๆนี่ เปื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ให้แฟนเก็บ
เปียกน้ำ
เป็นอวบๆเป็นน้ำสภาพอากาศเพิ่นละจ้ะเพราะว่ามันแม่นหนาเพิ่นเนาะ เอาได้อยู่ นั่นเอาไปแกงแซ่บอยู่ จ้ะ ดอกหน่อยให้ใจ อีกจ้ะข้างหลัง นี่ออกก่อนออกรุ่นคือกัน เด็กยิกเอาเลย จ้าไปลุ้นขอนต่อไปอีกจ้าจ้าสองดอก แฟนเก็บ เห็ดแกงบ่
แม่น
จ้า เป็นเห็ดซุปแล้วจ้ะ จ้าล้างเพิ่น ทางนี้อีกจ้ะ จ้าเห็ดแกง อยู่เทิงหมดจ้ะได้ให้แฟนไปเก็บ อีกจ้ะอยู่เทิงเทิง เห็นว่าน่าจ้ะ
เห็ดแกง
เออเห็ดแกง นี่อีกดอกนึง จ้าอีกค้อนหนึ่ง
โอ้ย
เห็ดสุกบ่ เป็นเงาเลย อ๋อเห็ดสุก นี่บ่ จ้ะตัวหมดเพิ่งกิน เอาไปสุกได้บ่ แข็งบ่เอาทิ้ง
เอาบ่
เอาทิ้งก็ได้ ว่ามันอันนี้น่าจะบ่งาม เก็บไว้เพิ่นออกปีหน้า จ้า เป็นเห็ดกระด้างเห็ดซุปจ้ะ เดี๋ยวจะไปหาลุ้นน้ำค้อนต่อไปอีกจ้ะ นี่จ้ะบรรยากาศป่าเทิงเขาแห้งแรกแห้งเลยจ้ะพี่น้อง จ้าอีกค้อนหนึ่ง เห็ดแกงจ้ะตัวนี้ ออกว่าหลาย ดอกอ่อน เป็นเห็ดซุปแล้วจ้ะ จ้าขอนนี่ เห็ดซุปจ้ะ อีกดอกนึง จ้าวันนี้ก็ได้เวลาพาพี่พาน้องมาสรุปคลิปกันแล้วจ้า สิพากลับบ้านแล้วจ้า นี่จ้ะยอดที่ของเฮาที่ได้มื้อนี้ ตัวนี้เป็นเห็ดแกงจ้ะเห็ดแกงก็เป็นเห็ดปลายขาว ซุปก็ได้ แกงก็ได้จ้ะกระตานี่ ตัวนี้เป็นเค้กกระด้างจ้ะทุ่งนี่ นี่ก็ได้เป็นผักติ้วจ้ะนี่ เพิ่นกำลังสีดอกก็เลยเก็บเอาใบเพิ่นไปแกงใส่เห็ดจ้ะ เอาไปซุปก็ได้จ้ะ ผักติ้ว นี่จ้ะเห็ดก็งามๆนี่เห็ดแกงได้นี่จ้ะ แกงได้ก็ได้แกงไงนึงนี่แหละจ้ะก็ได้สองกระตาเนาะจ้ะรวมเห็ดกระด้าง จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชีวิตเห็ดนำแน่ด้วยจ้า ก็มาลุ้นมือใหม่ว่าสิเฮ็ดคลิปอิหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้ะสวัสดีจ้า